ที่จังหวัดนนทบุรียังมีเรื่องของแก๊งทรายทองด้วย
ครับ
เออใช่ไหมแก๊งทรายทอง
แก๊งนี้เขาต้องมีเปียแกะไหมพี่
<laughs> ไม่มีไม่มีเหมือนบ้านทรายทอง นะฮะแก๊งนี้เขาบอกว่าเนี่ยชอบออกอาละวาดทำร้ายวัยรุ่น เพื่อที่จะประกาศศักดา
อืม
นะครับอยู่มานานแล้วเมืองนนทบุรีเนี่ยปัญหาก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยให้แก๊งที่ว่าเนี่ยนะครับมันเขาเรียกว่าเนี่ยโชว์พาวได้ยังไง นี่นะครับเมื่อวานนี้มีเด็กชายวัยสิบสามปีถูกแก๊งทรายทองเนี่ยรุมทำร้ายร่างกาย นะฮะหลังจากที่เขาเนี่ยไปขอร้องแก๊งบอกว่าอย่าทำร้ายเพื่อนสาวเขาเลยแต่ว่าถูกแก๊งที่ว่านี้ทำร้ายเขาซะเองว่าอย่างนั้นมีผู้เสียหายอีกหลายคนนะครับมาแฉพฤติกรรมของแก๊งทรายทองที่ว่านี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันโหดเหี้ยมมันรุนแรงอย่างไร กรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับครอบครัวของเด็กชายโอเด็กชายโอก็คือ สิบสาม ปีนะครับเข้าขอความเป็นธรรม จากสายไหมต้องรอดนะครับเพจนี้ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเด็กชายโอเนี่ยครับถูกนายตีท่าทรายจำดีๆนะครับนายตีท่าทรายเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งแก๊งที่ว่านี้ชื่อว่าแก๊งทรายทองเออเนี่ยสั่งให้วัยรุ่นเกือบสิบคนที่อยู่ภายใต้อานัตเนี่ยนะครับอายุก็ระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปีไปรุมกระทืบเด็กชายโอ สาเหตุที่เด็กชายโอถูกรุมกระทืบเพราะว่าไปร้องขอแก๊งที่ว่านี้บอกว่าอย่าทำร้ายเพื่อนสาวเขาเลยนะครับทำให้แก๊งไม่พอใจฮะรุมมากระทืบเด็กชายโอแทน บาดเจ็บฮะดั้งหักแก้วหูแตกเลือดช้ำในปอด คือเจ็บช้ำตามร่างกายเลยหลังเกิดเหตุครอบครัวของเด็กชายโอก็ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักรัตนาธิเบศเอาไว้ แต่พอแก๊งทรายทองนี่ทราบเรื่องอพอทราบเรื่องปั๊บมันทำยังไงรู้ไหม
ครับ
มันส่งแชทมาข่มขู่บอกว่าจะเผาบ้านครอบครัวผู้เสียหายซะเลย
อืม
เนี่ยตอนนี้ครอบครัวก็รู้สึกเกิดความหวาดกลัวไม่ปลอดภัยไม่ไม่มีความเป็นธรรมนะฮะเพราะว่าไอ้แก๊งที่ว่านี้มันไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือร้องขอความช่วยเหลือจากนายเอกภพเหลืองประเสริฐที่ว่านี้นะครับเขาก็เลยเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่หมู่บ้านทรายทองซอยติวานนท์สี่สิบห้าตำบลตลาดขวัญนะฮะโดยบริเวณสนามสุขภาพลานออกกำลังกายนะฮะทรายทองวิลเลจนะครับซึ่งเป็นที่รวมตัวของแก๊งทรายทองที่ว่านี้นะครับเพื่อไปดูจุดเกิดเหตุจุดที่นายตีท่าทรายหัวหน้าแก๊งเนี่ยนะครับชอบพาเด็กๆและก็ชาวบ้านในพื้นที่ออกมารุมทำร้ายชาวบ้านนะฮะและก็ยังมีการพาผู้หญิงเนี่ยไปโทรมนะเนี่ยตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน โดยในครั้งนี้นะครับมีผู้เสียหายเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยตัวเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งชื่อว่านายพรศักดิ์พรศักดิ์ก็อายุสิบแปดปีคนนี้เป็นอดีตแก๊งทรายทองนั่นแหละถูกนายตีหัวหน้าแก๊งนะฮะทำร้ายร่างกายจนกระทั่งตัวเขาบาดเจ็บสาหัสเช่นกันถึงขั้นเนี่ยทนพฤติกรรมนะของนายตีท่าทรายแล้วก็แก๊งไม่ไหว ก็เลยถอนตัวออกมาจากแก๊ง นี่นะครับนายพรศักดิ์ผู้เสียหาย ให้ข้อมูล นะครับบอกว่าเนี่ยแก๊งทรายทองเนี่ยมีสมาชิกกว่าหนึ่งร้อยคนมีทั้งหญิงมีทั้งชายอายุก็ตั้งแต่สิบสามไปถึงยี่สิบเอ็ด พฤติกรรมของแก๊งที่ว่านี้มักจะชอบรวมตัวกันออกไปไล่ตีไล่ทำร้ายคนอื่นโดยมุ่งที่จะล็อกพวกเป้าแต่งกายคล้ายช่างเออนี่นะครับใครจะแต่งกายมาคล้ายช่างนี่จะล็อกเลย
ครับ
นะครับแล้วก็อาวุธประจำตัวของพวกมันจะมีทั้งมีดมีทั้งปืนนี่ครบมือเลยเวลาออกปฏิบัติการจนเมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมาไอ้แก๊งที่ว่านี้ก็ออกไปไล่ตีชาวบ้านเหมือนเดิมตามปกติที่เคยทำกระทั่งมีตำรวจไปไล่จับคนในแก๊งทั้งหมดส่วนตัวเองรอดจากการถูกจับกุมในครั้งนั้นนะครับทำให้สมาชิกที่เหลือต่างคิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนเอาข่าวของแก๊งเอาความลับของแก๊งเนี่ยไปปล่อยไปบอกให้กับตำรวจทราบจนภายหลังเนี่ยตัวเขาถูกสมาชิกในแก๊งหลายคนตามทำร้ายร่างกายมีนายตีหัวหน้าแก๊งเนี่ย ใช้ไม้กอล์ฟเนี่ยตีหัวเขาตีลำตัวเขาจนกระทั่งแขนเขาหักและก็ยังถูกมีดฟันเข้าที่หลังอีกตัวเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่หนึ่งเดือนจนตอนนี้นะครับเนี่ยทนพฤติกรรมของแก๊งที่ว่านี้ไม่ไหวแล้วขอเลือกออกมาจากแก๊งและแต่ก็ถูกข่มขู่บอกว่าเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงให้ตายนะ
อืม
มึงออกไปเลยเออเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายนะสาเหตุที่แก๊งทรายทองเนี่ยรวมตัวกันแบบนี้อดีตของแก๊งของกลุ่มเนี่ยนะครับบอกว่าเพียงเพื่ออยากจะโด่งดังอยากให้เป็นข่าวอยากจะมีชื่อเสียงในพื้นที่แบบปากต่อปากเล่าขานกันต่อไปและทุกครั้งที่แก๊งนี้รวมตัวกันก่อเหตุมักจะชอบถ่ายคลิปลงในโซเชียลเพื่ออวดผลงานอ้าวฟังเสียงอดีตแก๊งทรายทองหน่อย
เขาบอกว่าผมอะไปโยนของให้รุ่นพี่เขา เขาก็เลยฟันผม
หมายถึงว่าไปไหนอะไรยังไงในวันนั้นวันที่เท่าไหร่
โอ้นานนะพี่
อ่ะประมาณกี่เดือนคะ
ประมาณสองเดือนที่แล้วครับ
อ่ะเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเราไปไหน
ก็ตอนนั้นก็ไปขี่รถไปล่องตีลานฟันแทงเขาเนี่ยพี่
อ่า
แล้วไปเจอตำรวจแล้วก็ไปหลบกันในปั๊มแล้วหลบกันไม่รอดอ่ะเขาบอกว่าผมมาไปโยนของให้รุ่นพี่เขา
อืม
ผมก็เลยโดนอย่างนี้มาครับ
โยนของนี่หมายความว่าโยนอะไรคะ
พวกอาวุธปืนระเบิดอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
แต่เราไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับผม
คือเราขับเอ่อขี่รถจักรยานยนต์ไปเจออีกกลุ่มหนึ่งอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
โดยบังเอิญ
ครับ
อืม
คือเรามีการรู้จักกับแก๊งนี้เป็นการส่วนตัวไหม
รู้จักแบบห่างๆไม่สนิทมากครับ
อืม
แล้วที่ถูกฟันนี่เป็นฝั่งไหน
ฝั่งเนี้ยครับสายทองเนี่ยครับ
ฝั่งเดียวกันเองเหรอ
ครับ ฝั่งคนชื่อตีอะครับ
ขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้นำคลิปออกมาแฉพฤติกรรมสุดเสื่อมของแก๊งทรายทองที่ว่านี้พฤติกรรมมีหลายอย่างนะเช่นขับรถแต่งซิ่งป่วนเมืองและก็ชอบพกปืนไล่ยิงชาวบ้านชอบนัดเด็กมาให้พวกในแก๊งนี่ทำร้ายชอบพาผู้หญิงมารุมโทรมและก็วีรกรรมอื่นๆอีกมากมายที่ได้กระทำไว้ เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ที่โรงพักรัตนาธิเบศร์อ้าวหลังจากที่มีภาพนี้แก๊งนี้ออกมานะครับนักข่าวก็ไปที่ตำรวจตำรวจนี่ก็ต้องเต้นสิครับเมื่อวานนี้ที่โรงพักรัตนาธิเบศร์ผู้ปกครองของเด็กชายปิงและก็เด็กชายเพชรอายุสิบสี่ปี สองสมาชิกในแก๊งทรายทองได้พาตัวทั้งสองเนี่ยเข้าพบกับพนักงานสอบสวนคือพ่อแม่ที่พาไปนะครับเพื่อสอบปากคำนะฮะกรณีที่เด็กชายโอเนี่ยถูกทำร้ายเด็กชายเพชรหนึ่งในสมาชิกแก๊งเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขามีปัญหากับนายโอเรื่องผู้หญิงซึ่งวันเกิดเหตุนายโอเนี่ยเป็นคนโทรนัดมาเคลียร์ใจกับตัวเขามีเด็กชายปิงเด็กท่านนั้นนะครับมีเด็กชายปิงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มารับตัวเขาที่เมืองทองและก็นั่งรถไปด้วยกันระหว่างทางนายตีได้เอาผ้าเนี่ยมาคลุมหัวเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าจุดที่นัดเนี่ยคุยตรงไหนเออนี่นะครับดีนะที่ใช้ผ้าไม่ใช้ถุงดำนี่คลุมหัวไปพอไปถึงจุดเกิดเหตุนายตีนะหัวหน้าแก๊งได้สั่งให้ตัวเขาและก็เด็กชายโอนั่งลงกับพื้นก่อนที่ตัวเขากับและและนายโอเนี่ยจะถูกรุมกระทืบก่อนจากนั้นนายตีก็สั่งให้พวกเขาเนี่ยลุกขึ้นมาและมาต่อยกันตัวต่อตัวต่อยกันได้ไม่ไม่นานนะครับเนี่ยนายตีก็สั่งให้หยุดและก็ให้พวกตัวเขาเนี่ย และก็แลกตบหน้ากันทีละทีคนละทีเลยคือนายตีหัวหน้าแก๊งสั่งการเลยสั่งการยังไงก็ต้องทำอย่างนั้นว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าพอตีกันเสร็จปั๊บอ้าวไปปรับใจกันนะฮะไปไปปรับความเข้าใจกันเรื่องผู้หญิงกันเองว่าอย่างนั้น
ครับ
จากนั้นไม่นานก็ไม่รู้ว่านายตีเนี่ยไม่รู้เป็นคนยังไงหัวร้อนจากไหนมาก็ไม่รู้นะครับเหมือนคนหัวเสียที่ต้องมาเคลียร์ปัญหาเรื่องผู้หญิงให้ก็เลยพาพวกในแก๊งไปรุมกระทืบทำให้เด็กชายโอเนี่ยได้รับบาดเจ็บแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ไปประชุมไม่ได้ไปร่วมวงกระทืบด้วยนะครับและก็ถูกคนในแก๊งเนี่ยพากลับบ้านไปตัวเขายืนยันว่าไม่รู้จักนายตีเป็นการส่วนตัวนะเพิ่งเข้าแก๊งมาได้ไม่นานเอาฟังเสียงหนึ่งในสมาชิกแก๊งสายทองหน่อย
คือเขาก็โดนคนตรงนั้นรุมกระทืบด้วย พอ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 ของแล้วก็มีคนตัวเตี้ยๆเขาถือไม้มาฟาดตรงแขนโอ พอฟาดเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาคุยเช็ดแล้วก็เช็ดครับ เลือดกำเดาออก พอของเช็ดเสร็จแล้วก็ ก็ สั่งให้ผมกับโอต่อยต่อยต่อยกัน ของคนชื่อตีคือผมไม่รู้จักเลยครับของคือผมรู้จักแค่คนชื่อโอ คือผมรู้จักได้อาทิตย์หนึ่งอะครับ
ทีนี้ก็ตกมาที่คนที่รับการร้องเรียนนายเอกภพก็บอกว่าเดี๋ยวจะไป เขาเรียกว่าไปที่ตำรวจไปโรงพักเนี่ยนะครับไปถามเขาว่าจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร การที่จะปล่อยให้กลุ่มให้แก๊งที่ว่านี้มาทำร้ายร่างกายคนทั่วไปแบบนี้ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวบอกว่าจะเอากฎหมายเนี่ยมาบังคับใช้ นะครับจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอดูนะครับนี่คือแก๊งทรายทองอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ
ครับ อืม